ขาใหญ่ถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสาวๆหลายๆคน และก็เป็นปัญหาใหญ่ของสาวลูกครึ่งสุดห้าวซินดี้ ที เอ สิบ ที่พยายามลดน้ำหนักจากวันออดิชั่นจนถึงวันนี้ ทั้งอดข้าวทั้งเข้าฟิตเนส โดยผมเนี่ยแอบเชื่อว่าเธอมีพี่สาวเป็นนางแบบแสนสวยเป็นไอดอล แต่ผลที่ได้มาคือเธอตัวเล็กลงผอมลง แต่ขาสิครับที่ยังบอกว่ามันใหญ่เท่าเดิม
สวัสดีค่ะซินดี้พอเตอร์นะคะ ที เอ สิบ ค่ะ จาก The Artist Project ค่ะ วันนี้ซินดี้ก็มาทำขาค่ะ มากระชับมาดูดไขมันนะคะทำไมซินดี้ถึงอยากทำหรอซินดี้มีแบบเชื้อพ่อมาไงแบบเป็นลูกครึ่งอังกฤษแล้วเหมือนโครงซินดี้แบบว่าใหญ่ แล้วเวลาซินดี้กินข้าวอย่างเงี้ยมันจะมันจะแบบอ้วนง่าย แล้วซินดี้พยายามจะลดมันก็ลดไม่ได้อะค่ะซินดี้รู้สึกว่าซินดี้ได้ขาที่แบบเรียวนี่รู้สึกครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นอนุบาลหรืออะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้นานมากแล้ว ค่ะก็นี่คือก่อนหน้าที่ซินดี้จะทำนะคะขาซินจะแบบค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือแบบว่าซินดี้ต้องหาวิธีใส่กางเกงขาสั้นให้มันดูเล็กลง เพราะซินดี้ตรงนี้ซินดี้จะแบบไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่อะแต่ตรงนี้ซินดี้จะแบบ oh my god จะมีปีกใหญ่ ๆ ออกมา ขาใหญ่มันเป็นอุปสรรคมากเลย ถ้าใส่ขายาวก็คือจะเห็นเป็นแบบ <coughs> เป็นอย่างนี้ออกมาแบบเห็นเป็น shape ขาซินดี้เลยอะซินดี้ก็เลยต้องใส่แบบกระโปรงยาวค่ะเป็นโบฮีเมียนอะให้ปิดขาแล้วแบบคือท่อนซินดี้เป็นคนที่แบบข้างบนไม่ได้ดูอ้วนขนาดนั้นนะคะ ก็เลยถ้าสมมติใส่กระโปรงยาวแล้วก็ใส่เสื้อตัวเล็กๆ มันก็จะดูเอ้ยโอเค
ก็ของน้องซินดี้เนี่ยเป็นกระเปาะไขมันส่วนเกินบริเวณต้นขาสะโพกด้านบนนะครับ วิธีการรักษาที่เราจะเลือกใช้วันนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้เลเซอร์นะครับเข้าไปสลายไขมันนะครับโดยผ่านทางรูเล็กๆหลังจากสลายเสร็จปั๊บเราก็จะดูดออกมาวิธีการนี้เราเรียกว่า Cool Lipo นะครับเลเซอร์ที่ใช้ยิงเข้าไปเนี่ยก็จะไปจับกับทั้งน้ำแล้วก็ทั้งไขมันทำให้เกิดการเกิดความร้อนสลายไขมันแล้วก็การใช้เลเซอร์วิธีนี้ข้อดีของมันนอกจากสลายไขมันแล้วมันยังทำให้เกิดเส้นใยของคอลลาเจนหดตัวจากทุกแนวแรงเพราะฉะนั้นหลังจากไขมันออกไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีอาการของเนื้อหย่อนยานนะครับจะหดเข้าไปเรียบสม่ำเสมอวิธีการทำก็คงใช้เวลาสักประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ซินดี้สาวมั่นของผมไม่คิดว่าจะทำกับเขาด้วย เห็นห้าวๆมั่นใจมั่นใจอย่างนี้เนี่ยนะครับ รักสวยรักงามกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูน้องซินดี้กันดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราจะยิงเลเซอร์ เมื่อสักครู่เนี่ย เออใส่ยาชาเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะรู้สึกอะไรเลย
โอ้ no สาวห้าวหน้าตาแบบสบายดีมากๆอ่ะอ่ะก็แน่นอนครับเพื่อความสวยและอยากขาเล็กของน้องซินดี้เขาทนได้อยู่แล้ว
อาการบวมอาการช้ำ ก็จะน้อยนะแตกต่างจากการดูดไขมัน เนื่องจากตัวเลเซอร์นี้ ความร้อนจากเลเซอร์ทำให้เส้นเลือดบริเวณข้างเคียงหดนะครับ ก็อาการเขียวอาการช้ำก็จะน้อยนะครับ ก็คงพักฟื้นก็หลังทำก็เดินได้เลย แต่ก็คงไม่ไม่ได้ให้ออกกำลังกายมากนะครับ ใช้ activity ที่ไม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 ่มากมายสักประมาณ สองสาม วันนะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มซ้อมเต้นได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ไปแล้ว
วันนี้ซินดี้ก็ มาทำขาค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เมื่อกี้รู้สึกแบบ จริงๆมันชาซินดี้ไม่ค่อยรู้สึกอะไร เหมือนอยู่ในเครื่องสั่นในแบบฟิตเนสอะมันจะแบบ <laughs> อย่างเงี้ย มันจะแบบสั่นๆสั่นๆอะบอกไม่ถูกค่ะ ก็เมื่อกี้หมอก็บอกว่าอีกประมาณสองเดือนนะคะ มันถึงจะแบบ เรียบไปเลยแบบ perfect เลยค่ะ ก็ คอยติดตามดูนะคะว่าแบบพัฒนาการ ค่ะว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
ว้าว ขาใหญ่ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป พฤกษาคลินิกเขาทำสวยให้ตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆนะครับ ดีใจด้วยนะครับน้องซินดี้ที่ขาจะเล็กแบบสมใจอยาก และจะได้ใส่ขาสั้นได้อย่างมั่นใจ หมดปัญหาขาใหญ่สักที ส่วนสาวๆ คนไหนมีปัญหาเรื่องขาเหมือนกันก็ปรึกษาที่พฤกษาคลินิกที่มีกว่า สามสิบห้า สาขาทั่วประเทศ พร้อมทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสอง ปี และสัปดาห์หน้าผมจะพาไปดูสาวตัวเล็กพริกขี้หนู วาวา และหน่อยแน่ เอ๊ะ สองคนนี้มีปัญหาขาใหญ่กับเขาด้วยหรือเนี่ย หรือจะทำอย่างอื่น ยังไงต้องติดตามชมกันเสาร์หน้านะครับ
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก สวย เนี้ยบ แน่นอน